กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับและช่วงนี้คือช่วงคุณพระประชัน
วันนี้จะเป็นเรื่องราวของดนตรีชนิดหนึ่งที่เราเห็นกันในภาคอีสาน
ครับ
นั่นก็คือ
โปงลาง
โอ้โหนะฮะการประชันโปงลางในวันนี้ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับผมไปนำนะครับน้องน้องคนนี้นะฮะ
ครับผม
ผมไปดูการตีโปงลางแล้ว
เป็นไงฮะน้องคนนี้สรรพคุณ
ซับฮะ
เป็นไงบ้างฮะ
โคนฝีมือไม่ใช่ยาสรรพคุณ
ฝีมือเป็นอย่างไรบ้าง
ผมไปยืนดูน้องตีเฮ้ย แต่ละเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ยเขาเรียกแต่ละเม็ดเด็ดดวงใจ
แต่ละเม็ดเด็ดดวงใจ
ปิ้งปังตุ้รองปังปิ้งรักปังตุ้งตุ้งตุ้งรักตุ้งปังปังตุ้งตุ้งตุ้งปังตุ้งตุ้งตุ้งรักปังตุ้งตุ้ง
โอ้โห
มีสลับไม้สลับมือผมเรียกไอ้น้องมานี่สิ
เรียกเขาเลย
เรียกเขาสามสี่ครั้งไม่มา
ไหมไม่
ไม่มา
ทำไง
เขากวักมือพี่เท่งมานี่ผมไปหาเขา
เข้าไปเข้าไปหาเขาเลย
รู้จักชื่อชื่อว่าน้องแบล็ค
โอ้ชื่อน้องแบล็ค
น้องแบล็ค
ไปเจอที่ไหนเนี่ยพี่เท่ง
ชัยภูมิ
อีสาน
อีก็เออ ก็ชัยภูมิก็อีสานผมไปตามน้องแบล็ค
บอกว่า
ฝีมืออย่างนี้นะมาคุณพระช่วย
มาไหม
มา
โอ้โห ดีเลยนะฮะ
แต่ไม่ไม่ไม่มีคู่แข่ง
เอ้าผมก็มีเด็กของผมเหมือนกัน
ไปเหมือนกันเหรอ
น้องสอง
สองหรือสาม
น้องสองน้องสอง
น้องสอง
น้องสองจริงๆชื่อมันแต่งให้มันดีหน่อยน้องทู
อ๋อน้องทู
น้องทูน้องทูจากกาฬสินธุ์
ไปเห็นฝีไม้ลายมือที่ไหน
สุดยอดเลยเห็นกำลังตกปลาอยู่เลยเฮ้ยคนนี้หน่วยก้านดี คือแบบ
เออเมื่อกี้เราไม่คิดตกปลาวะ
ช่วงที่สาวกับช่วงที่แบบเอ้ยมันเหมือนกับคล้ายๆ
เหมือนการเล่นโปงลาง
โปงลางซึ่งว่าไอ้นี่เด็กคนนี้มีแวว
ตกปลานะ
ตกปลาแบบจับคันเบ็ดเงี้ย
มึงอะ
แล้วไม่ได้ปลาแต่นี่ได้ฮา แป้งตรังแตงแตงตรังแตงแตงตรังแตงแตงนี่ผมคิดเมโลดี้ตามเลยตามคันเบ็ดที่เขาเลาะไปเลาะไปแล้วไปตามไปที่บ้านปรากฏว่าโอ้โห
ปรากฏว่าปลาดุก
ปลาดุกเลยนะปรากฏหมายถึงว่าไปเห็นว่าเอ้าที่บ้านก็มีโปงลาง
เฮ้ย
พอวางคันเบ็ดปุ๊บเท่านั้นแหละ
เออ
หลับไม่เป็นท่าเลยเหนื่อยไง เหนื่อยไอ้เราก็รอรออยู่สองวัน
นี่เล่าเล่าเหมือนมันตีโปงลางแล้วแต่ไม่ตีมันเหนื่อย
มันเหนื่อยเล่าอยู่สองวันพอมาตื่นขึ้นมาผมไม่ตื่นนะแต่มันเหมือนเสียงเหมือนกับเป็นโปงลางเรียกว่าโปงลางแบบใสมาก
เออ
แกล้งผมลุกขึ้นเฮ้ยใครวะ
โปงลางดังเกล้งเหรอ
รวดตอนรวดรวดไง
อ๋อ รูดรูดเออ
เร่งตื่นมาบอกไอ้คนนี้แหละ ที่จะมาสู้กับเด็กพี่เท่งได้
น้องทูนี่เหรอ
น้องทูจากกาฬสินธุ์
นำมาใช่ไหม
นำพามาเลย
อ่ะงั้นเจอกันเลยไง
เจอกันเลย
อ่ะเบอร์หนึ่งนะครับน้องแบล็คจากชัยภูมิเบอร์สองน้องทูจาก
กาฬสินธุ์ครับ
พร้อมแล้วเชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนั้นตกปลา
กำลังตกปลาอยู่ใช่ไหม ริมเขื่อนริมเขื่อนเขื่อนอะไรนะ นั่นไงครับเห็นไหม ทำท่าได้วันนั้นทำท่าดูได้ยังไง ป๊าบเป็นไงนี่ม้วนปั๊บปั๊บนี่ไงนี่คือคอร์ดบนไง
หากินเป็นทีมเนอะ
ขอฟังสักทีได้ไหมสักขอสักแก๊งหนึ่งได้ไหม
ได้ได้ อ๋อไป
อีกสักเมโลดี้ไม่ได้เหรอ
ไม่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 เดี๋ยว คู่แข่งจับทางถูกกันเลย
โชว์หน่อยดิแก๊งหนึ่ง เป็นไง
ไอ้สามแก๊งเลยอ่ะ
เรียกคนมาประชุมเลย เรียกคนมาประชุมได้เลย
จะตีดีหรือไม่ตีดีขึ้นอยู่คณะกรรมการสามท่านครับประจำอยู่ที่ไทยประกันชีวิต
ฟังเสียงกรรมการสักหน่อยครับ
สักหน่อยดิ สักหน่อยสักหน่อยนึง
นี่กำลังจะบอกว่าเนี่ยเสียงเนี้ย มันมีเครื่องเสียงเข้ามาปกติแล้วพอเปื้องทำนี่มันจะมีแค่โน้ตแค่ห้าตัว เนี่ย โดเรมีซอลล่าจะไม่มีเสียงฟาเสียงทีนะพี่เออแต่พอปัจจุบันให้เข้ากับดนตรีสากลเราก็ใส่เสียงทีเข้าไป
ถามพี่ก่อน ปกติแล้วโปงลางจะมีกี่ลูก
ปกติแล้วนี่ ดูที่พ่อแม่ขยันหรือเปล่าว่าจะมีลูกหรือไม่ก็ลูก
กูไม่
หยอกหยอกเล่น
สมัยก่อนเนี่ยโปงลางจะมีลูกเดียวเขาเรียกว่าขอรอ
คืออะไรขอรอ
ขอรอคือเอาไว้เป็นเวลาผู้ใหญ่บ้านจะประชุมเนี่ยเขาจะเคาะเนี่ย ลูกใหญ่ๆมากกว่านี้ แล้วก็ไล่ไล่ไล่นกไล่กาตามเถียงไล่เถียงนาก็ไล่ไล่ไล่มันมากินข้าวกินแล้วก็ไล่ไป
ต่อ
มาก็พอเพื่องฉายรัศมีก็ก็นำมาประยุกต์คือมันจะมีห้าเสียง แต่ว่าอันนี้มีกี่เสียงลองนับดูนะ นี่แถมนี่แถม อ่ะลองดูนะพี่นะ เกริ่นเขาว่าเกริ่นนำนำหัวก่อน เอาใหม่นะครับ
โอ้ย
ไม่ได้ตีนาน
ลูกหลังเนี่ยถ้าคนไขข้อไม่ได้ตีไม่ได้นะฮะ ปวดหลังได้เลยนะ แน่นอนครับวันนี้เพลงโจทย์ของเรานะครับชื่อเพลงว่านกไซบินข้ามทุ่งนะฮะพร้อมนะ
เอาประจำที่นะครับผม น้องแบล็คกับน้องทูนะครับ
ครับผม
บทเพลงที่จะแข่งขันวันนี้นะครับชื่อเพลงว่านกไซบินข้ามทุ่งถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ โอ้โห อาเชิญเชิญครับน้องแบล็คน้องทูครับผม
เชิญครับเชิญครับเรามาฟังเสียงของคณะกรรมการกันบ้างดีกว่านะครับ
ครับ
เริ่มที่ครูเอครับวันนี้ทั้งสองท่านเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ครับก็ถือว่า ทำได้ดีทั้งคู่นะครับมีส่วนที่ดีแล้วก็ส่วนที่บกพร่องอยู่บ้างเริ่มจากน้องแบล็คก่อนครับน้องแบล็คมีมีรสมือที่ดีมีรสมือที่ดีมี dynamic มีมีมีเบามีดังนะครับแล้วก็ส่วนที่ดีก็คืออีกส่วนก็คือว่าพอเราตีเก็บไปเรื่อยๆพอจะลงกรอเนี่ยมันจะได้ส่วนที่ละเอียดกำลังดีซึ่งจะต่างกับน้องทูนิดนึงที่เวลารัวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ค่อนข้าง ไม่ไพเราะเท่าไหร่แล้วก็มันยังหยาบๆอยู่นะครับแต่ว่าน้องน้องทูเนี่ยจะได้ในเรื่องของความหนักแน่นนะครับคมชัดน้องแบล็กจะได้ในเรื่องของอารมณ์ความพลิ้วไหวนะครับ
ครับผม
ครับ
อ่ะมาที่พี่สังครับเชิญครับ
เอ่อ เวลาเวลาน้องแบล็กกับน้องทูเล่นเนี่ย พี่ก็เลยรู้สึกว่าใครทำให้พี่รู้สึกว่ากำลังดูนกตัวเนี้ยบินอยู่อย่างเงี้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ได้มากกว่ากัน พอดูดูแล้วก็ก็ยังสูสีกันอยู่ มีมีมีน้องน้องแบล็กเนี่ยตอนตอนที่โซโล่ที่เดี่ยวเดี่ยวตรงเนี้ยรู้สึกว่าจะมีอารมณ์เหมือนกับมีความพลิ้วไหวของของนกที่อยู่สำหรับพี่นะครับที่พี่รู้สึกว่ามันมีอยู่แล้วแล้วแล้วแสดงออกทาง สีหน้า อย่างอย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ยก็ ก็ทำให้รู้สึกเออมันมีความสุขเวลาได้ดูได้นั่งอยู่ได้เหมือนกับได้ดูอยู่ในทุ่งนั่งในทุ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่น้องทูอาจจะ หน้าอาจจะแบบมีความกังวลอยู่
เพราะเขามีเขาป่ะพี่
<laughs> ก็เป็นไปได้เขาอาจจะยิ้มให้เราไม่เห็น แต่ว่าจริงๆน้องทูเหมือนมีมีมีแบบตีเรื่องคิดคิดอยู่คิดมีความกังวลอยู่มีความกังวลอยู่นิดๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาอยู่บนเวทีเราทำทำสิ่งที่มันไปกับเพลงอ่ะแล้วมันจะทำให้ทั้งหมดมันกลมกลืนกันและดูดีครับผม
ครับขอบคุณนะครับผม พี่อีทล่ะครับพี่อีทในมุมของการตี
คือผมผมเดาออกได้ว่าสองคนนี่พะวง เพราะว่าเพลงที่ทำมาเนี่ยคือเราเอามา arrange ให้มันสามารถมีมีเครื่อง backup ข้างหลังใช่ไหมฮะอันนี้มันเกิดการพะวงว่าจะถูกห้องจะต้องมาเล่นส่วนของเพลงมันก็เลยอย่างเงี้ยผมผมมั่นใจว่าสองคนน่าจะเป็นอย่างนั้นพอดำมาเป็นโชว์แบบนี้แต่ก็แน่นอนว่าถ้าเราเอามาโชว์มาประชันกันแล้วเราก็ต้องซ้อมให้มันให้มันดีที่สุด เราจะเอาความพะวงมาอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยคนมันดูออกอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมคิดว่าอย่างนั้นครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่ากรรมการทั้งสามท่านเป็นยังไงครับ ขอบคุณครับ
ฮะขอบคุณทั้งสามท่านด้วยนะครับ เรามาฟังผลการตัดสินจากคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับเริ่มกันที่ครูเอครับครูเอให้หมายเลข ยกครับ หนึ่งครับ น้องแบล็คครับนำไปก่อนหนึ่งคะแนนนะครับผม มาที่พี่อีทครับ พี่อีทให้หมายเลข ถ้าออกหนึ่งนี่ชนะเลยนะครับยกครับ สองครับเอาละครับ
สองครับอ่า
มีคนละหนึ่งคะแนนนะครับเสียงสุดท้ายนี่สำคัญมากๆครับเสียงของพี่สังนะครับมาดูว่าจะให้หมายเลขอะไรนะฮะเสียงสำคัญครับพี่สังให้หมายเลข
ครับ
ลุ้นนะครับหนึ่งหรือสองครับ หนึ่งหรือสองครับ ยกครับ เสมอครับอ่า
เสมอ
โอ้โห